โอเค test test วันนี้จะมา ทดสอบนะครับการพูด เรียกว่าอะไรอะ Vlog ไม่หรอก พูดคุยกันในส่วนของ กล้อง mirrorless นะครับที่ผมใช้อยู่ ตัวเนี้ยนะครับSony Nex F3 เนี่ย ซื้อมาได้สัก น่าจะเกิน 5 ปีอะช่วงที่มัน เคลียร์ของพอดี เป็น clearance นะครับ ได้มาตอนนั้นจะชุดน่าจะ หมื่นกลางหรือ 20,000 แถวๆเนี้ย นะครับ กับเลนส์คิด 18 50 18 55 ประมาณเนี้ย กับตัว fix 16 f 2.8 Sony Nex F3 เนี่ย แต่เดิมนะครับ body มันเล็กมากเลยนะ อันนี้ที่เห็นอยู่คือผมใส่ส่วนของ เขาเรียกว่าอะไร เคสของ Garlic เนี่ยมันของ เกาหลีแต่ว่า ทำเคสได้แบบว่า ดีมากเลยนะเป็นแต่ว่าตัวกาวเนี่ย กาวตรง plate เนี่ย มันเสื่อมแล้ว ผมก็ใช้ เทปแปะเอานะครับ ก็ยังใช้งานได้ plate เป็นโลหะแล้วก็ ด้านในก็อย่างที่เห็นว่ามีบุ คล้ายๆกำมะหยี่ไม่ใช่โทษทีเป็น น่าจะเป็นกำมะหยี่นะหรือยาง บางๆมัน หนืดๆนิดนึง นะแต่ไม่เหนียวมือ เพื่อว่า support กับตัวกล้องกันรอยนะครับ ตัวใน F3 เนี่ยแต่เดิมแต่แรกได้มาเนี่ย ก็ไม่เคยสังเกตเพราะว่าใช้มันโดยที่แบบ ไม่ใส่เคสเนี่ยน่าจะน้อยมากแล้วก็รีบตัดสินใจซื้อเคสเนื่องจากตัวเคสเนี่ยมันลดราคาพอดี ทีนี้เนี่ยพอมาใส่เนี่ยเคสมันดีมากมันก็ ใส่แล้วมันก็ เข้ามือพอดีเลย คือมันช่วยให้กริปมันหนาขึ้นนิดนึงแล้วก็ได้ความ เขาเรียกอะไร ความหนาของตัวกล้องในแนวตั้งเนี่ยช่วยให้นิ้วก้อยเนี่ย มันจับได้พอดีไม่หลุด นะครับนิ้วก้อยยังไม่โผล่ออกมาใต้ คือโผล่มาน้อยคือนิ้วนางเนี่ยเวลาผมจับ นิ้วนางเนี่ย มันเต็มพอดีแล้วก็นิ้วก้อยเนี่ยก็มาลองก้น ซึ่งมันจะพอดีมาก แล้วก็ใส่อย่างนี้มาโดยไม่ทันสังเกตว่าแบบ มันอยู่มือดีเพราะตัวเคสของมันนี่แหละ จน มีช่วงไม่นานมันเนี่ยเพิ่งลองถอดเคสมาแล้วก็มาถือดูปรากฏว่า กล้องมันเล็กมากเลยนะแต่ว่า คือขาดเคสไปเมื่อไหร่นี่คือจบ การจับถือนี่คือแบบ สำหรับผมมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะแล้วเคสก็ดีก็คือเปิดก้นได้ นะครับคล่องมือมาก มีตัวเกี่ยวสายคล้องมือเกี่ยวสายคล้องคอ สะดวกมาก นะครับ เนี่ยเวลาถือก็คือ ใช้มือถือแค่เนี้ย เหนี่ยว ใช้นิ้วเหนี่ยวเอา นะครับ ถือข้างตัวเนี่ยเหนี่ยวเอา เกี่ยวแค่นี้ก็อยู่มือแล้ว ไฟล์16 ล้านเนี่ยเคยคิดว่ามันพอซึ่งจริงๆก็พอแหละสำหรับการไปเที่ยว เพียงแต่ว่าเลนส์มันไม่ค่อยคมเลนส์ที่ใช้กับ โซนี่เนี่ยดีๆเนี่ย ตัวมันใหญ่ถ้าเอาคม ราคาก็สูงแต่ว่า พอตัวเล็กๆเนี่ยเลนส์ราคาถูกโซนี่มีแต่ว่ามันไม่คม นะครับ อย่าง Tamron ตัวนี้ที่ได้มาเนี่ย ก็ดีประมาณหนึ่งแต่ว่า สุดท้ายมีปัญหาว่ากับ body รุ่นเก่าเนี่ย มัน โฟกัสไม่ดีแล้วก็ ถ่ายวิดีโอ ไม่ได้โฟกัสไม่ได้เลยนะครับซึ่งแย่กว่า Samyang สิ Samyang ยังแบบ มีกดวืดกดวาดกดไม่โดนกดไม่ได้บ้างแต่ก็ยังใช้ได้แต่ว่า พอ Tamron เนี่ยดันเป็นถ่ายวิดีโอไม่ได้เลย นะครับซึ่ง เช็คเฟิร์มแวร์แล้วอัปเดตแล้วก็ไม่ได้นะครับ ก็ เสียตังค์ซื้อกันไป จนกว่าจะได้ body ใหม่ก็ถึงจะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ความละเอียด 16.1 เนี่ยมันพอใช้แหละแต่ว่า พอมาเจอความละเอียดที่สูงกว่าแล้วผมเป็นคน crop ภาพด้วย ซึ่งมันก็กลายเป็นว่า พอใช้แต่มากกว่านี้ได้ก็ดี นะ แฟลชนี่แฟลชก็เป็นของดี ถ่ายแฟลชโดยการ bounce เพดานเนี่ยคือดีมาก ภาพโอเคเป็นธรรมชาติมากแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะลืมใช้ลืมกดเป็นประจำนะครับ ก็ช่วยไม่ได้ก็ตามนั้นแหละนะครับ ไฟล์ก็ ISO สูงๆก็เรียบร้อยครับ noise เยอะหน่อย แต่ก็ตามสไตล์ Sony คือ เคลียร์ noise แล้วภาพ ไม่คมมากแต่ยังใช้งานได้ นะครับ ก็อีกอย่างก็คือ นอกจาก ตัวคลิปที่มีมานิดหน่อยเนี่ย สิ่งที่ไม่เคยสังเกตเลยจนได้ไปจับกล้องอื่นตอนที่คิดอยากจะลองเปลี่ยนอยากจะใช้ตัวใหม่เนี่ย ทั้งตัวปุ่ม power ทั้งตัวปุ่ม shutter ทั้งตัวปุ่ม record video เนี่ย สามอันเนี้ย นับตัว dial view ด้วยก็ได้ โอ้ดีมากๆเลย Sony นี่คือแบบ แค่นี้จริงๆ คือดีมากๆสำหรับมือผม ใช้จนชินจนไปจับกล้องอื่นจับยังไงก็รู้สึกว่าแบบ สู้ไม่ได้ นะครับ ใช้งานมือเดียวเนี่ย อยู่มือขวาปุ่มแค่นี้พอ เวลาจะเปิด กดปึ้ง ใช้มือเดียว ดันไปดันมา เวลาไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะ มือซ้ายไม่ต้องใช้เลย ไม่ต้องมองกล้องเลย นิ้วโป้งดัน จะเปิดจะปิดสะพายอยู่ข้างตัวดันปุ๊บ ยกขึ้นมา นิ้วโป้ง ดันเปิดนิ้วชี้กดยิง นะครับ เนี่ย แล้ววางนิ้วเนี่ย นิ้วโป้ง แปะอยู่ข้างบน นะฮะ แปะแถวๆปุ่มเพเนี่ยไม่กดไม่โดนอยู่แล้วครับ แปะลงไป นิ้วกลางนางก้อยนะครับจับกริบไว้ก้อยรองข้างล่าง นิ้วชี้อยู่ข้างหน้าเหมือนเหนี่ยวไกปืน นะครับที่คน ชอบบอกว่าโอ้ดีไซน์ดีสำหรับ grip รุ่นใหม่ๆกล้องรุ่นใหม่โซนี่เขา mirrorless ยุคแรกๆทำมาแล้ววางอยู่ข้างหน้าเฉียงๆนิดนึง นะครับรับกับนิ้วชี้สบายๆกดไม่เกร็งกดแล้ว ไม่ต้องเกร็งนิ้วกดอ่ะมันไม่ได้อยู่ข้างบนอ่ะ คือมือผม ไปข้างหน้า เกือบหมดเลยแทบทุกนิ้วเลยมีนิ้วชี้ยกขึ้นมาข้างบนนิดเดียว นะครับนิ้วโป้งก็กดอยู่ตรงนี้ นะไม่ต้องมีตัว thumb rest นิ้วชี้ก็วางไป ไม่ได้เกร็งเพื่อจะเอานิ้วชี้ขึ้นมา กดข้างบนตรงนี้เห็นไหมฮะ นิ้วชี้ไปข้างหน้าเหมือนกำมือกำล่ม นะ ปกติเลย สบายมากนะครับ แล้วก็เวลาปิดก็เนี่ยถืออยู่เงี้ยนิ้วชี้ไม่ได้กดด้วย ดันปึกจบแล้ว คือถ้ามีตัว on off เป็นสวิตช์โยกข้างหน้าก็ไม่ได้มีปัญหา ก็โอเคอยู่นิ้วโป้งก็โอเคได้หมดนะครับ ดีมาก แล้วเปิดมาปุ๊บ จะถ่ายใช่ไหมถ่ายรูปก็ถ่ายไปไม่ถ่ายรูปเอ้ยเปลี่ยนใจถ่ายวิดีโอปุ๊บ นิ้วโป้งจิกปั๊บ นะครับ ปัญหาคือไม่มีการ์ด ใช้นิ้วโป้งจิกทีเดียว ปึ๊บ จบแล้วถ่ายวิดีโอ เพียงแต่อันนี้ไม่มีการ์ดนะครับ จิกไปอยากจิกจิกเลยจิกปุ๊บถ่ายเลยจบ แค่นี้เองอยากหยุดกดอีกทีหยุด ถ่ายรูปต่อ กดรัวๆนะครับ แค่นี้เอง คือสะดวกสุดๆนะครับใช้อยู่แค่นี้ครับโหมด A เปลี่ยน aperture นะครับรูรับแสงก็หมุนหมุนหมุน เซาะร่องนะครับตัวเนี้ย feel สัมผัสนี่น่าจะเป็น โลหะแหละตรงกลางในโลหะแน่ๆ แต่ตรงขอบเนี่ยไม่แน่ใจพลาสติกแข็งหรือโลหะ แต่มันเซาะร่องนะครับเอาเล็บเกี่ยวก็ได้ เอานิ้วปัดปัดไปเนี่ยหมุน มีความรู้สึกเป็นคลิกเล็กๆนะครับ กึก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  กึกนะครับ ดันไปเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นหลุมอะนะครับเป็นเฟืองเป็นหลุม กึกกึกกึก ไม่ฝืด แล้วก็ไม่ลื่นจนเกินไป เนี่ยเห็นไหม เห็นตัว F เลื่อนไหมฮะกึกกึก กึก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  แค่นี้เอง สะดวกมากนะครับ นี่คือความ ดีอ่ะเหมือน ที่ตอนนี้คนก็ยัง หากล้องตัวอื่นที่มาแทนตัว A5001 ไม่ได้ คือถ้าจะขยับจากตัวนี้ไปก็ต้องควรจะเป็น A5001 เนาะ แต่รู้สึกว่า ตัวปุ่มต่างๆบน A5001 น่าจะขยับไปอีกนิดนึงไม่แน่ใจว่าเหมือนกับ 100% หรือเปล่าผมลืมไปแล้วนะฮะ คือเจ้าดีกว่านี้ก็คือ A5001 นี่แหละ ทั้งตัวขนาดไฟล์น้อยสีอะไรต่างๆเมนูความไวต่างๆแล้ววันนี้ก็ A5001 เท่านั้นเลย นะ ขาดแค่ช่องมองภาพ นะครับอันนี้ก็ต้องเป็น A6000 ก็ว่ากันไปแต่ว่าไม่ได้จอฟลิปนะ แล้วก็ปุ่มก็จะเรียงต่างกันไปอีกซึ่ง คือถ้าคนใช้ อย่างผมเนี่ยใช้ทรงเนี้ย เหมือนใช้กล้องคอมแพคอะแต่ปรับได้แบบ กึ่งกึ่งจะ manual อะกึ่งกึ่งจะทำได้แทบทุกอย่าง เป็นกึ่ง auto กึ่ง manual ซึ่ง ผม happy อยู่แล้ว มันควรจะมี A5001 เวอร์ชัน <coughs> ใหม่ที่ใส่ เซ็นเซอร์ตัวใหม่มาสักทีนะครับ <coughs> โอเค อันนี้ก็จบในส่วนของ Sony ประมาณนี้นะ นี่คือกล้องที่ใช้มา น่าจะ 5-6 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ นี้ มาดูอีกตัวหนึ่งกัน ซึ่งโซนี่ก็ยังไม่ได้เสียนะ ถึงแม้ว่าจะตกจนขอบมันแตกไปแล้วก็เถอะ แต่ก็ไม่ได้เสียก็ยังใช้งานได้นะครับ นี่คือ Fuji X-E3 นะครับ ก็ได้มาตอนโละนี่แหละ เหมือนกัน อันนี้ก็ได้ มาพร้อมเลนส์ 18-55 f 2.8 ถึง 4 ก็ happy มากแล้วก็คือจะเรียกว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคือ ราคาตอนนี้ก็ถูกลงแหละ แต่ว่าราคาที่ได้ตอนนั้นก็โอเคอยู่ก็ลดไปเป็นหมื่นอยู่ แล้วก็ จนถึงวันนี้ที่ดู test ดูอะไรมาหลายต่อหลายครั้ง แล้วก็ต้องยอมรับว่า มันเป็นกล้อง mirrorless APS-C ที่ไซส์ ค่อนข้างเล็ก ค่อนข้างเล็ก พร้อม สเปคที่โอเค ใช้งานได้กับเลนส์ kit ที่ น่าจะคมที่สุดในไซส์นี้ ในราคานี้ คือไซส์เล็กด้วย แล้วก็ราคา เบาด้วย นะครับ นะเข้ากับตัว Fuji X-E3 ทีนี้ จากคนไม่เคยใช้ตัว EVF มาก่อนคิดว่าไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่น่าจะได้ใช้บ่อยทั้ง คือเฉพาะกลางแดดเท่านั้นแหละที่ได้ใช้ แต่เอาจริงๆแล้วกันว่าพอใช้แล้วก็เหมือนเขาว่าติดนะครับ มันดูเต็มตาขวาแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะ มันตัด ปัจจัยรอบๆออกไปหมดแล้วเห็นเฉพาะภาพที่เราอยากจะมองแล้วก็จัด compose ได้ ดูโฟกัสดูอะไรได้ชัดเจนกว่านะครับ อาจจะไม่ perfect 100% แต่ว่านี่แหละในราคานี้คือดีที่สุดเท่าที่คิดว่าจะหาได้นะ โดยเฉพาะอีกอย่างหนึ่งคือ noise ของมันค่อนข้างโอเคกับตัวของ Fuji นะครับ การจัดการ noise เนี่ย ตัว เซนเซอร์กับ processor ออกมานะครับ ส่วนตัวผมมองว่า noise มันน้อยกว่าตัวล่าสุดสิ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชัน3นะครับ ตัวเซนเซอร์ของมันเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ละ แต่ว่านี่แหละ เวอร์ชัน3 เวอร์ชัน4รู้สึกว่า noise มันจะเยอะกว่านี้อีกเวลา test ใน DP Review นะครับ 6,400 เนี่ยน่าจะต่างกันชัดเจนตั้งแต่ 6,400 ขึ้นไป ก็ body เรียบๆมีความหนาหน่อย แต่ว่า โดยรวมแล้วไซส์มันค่อนข้างเล็กนะครับ เทียบกับ XE2 ก็เล็กลงมาเยอะ เป็นทรง rangefinder หน้าตาวินเทจ ตอนแรกคิดว่าวินเทจเนี่ยจะดี ยอมทนกด ยากนิดนึง แต่เอาจริงๆแล้ว มันยากเกินไป นะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่ เป็นปัญหาในการใช้งาน 2-3 จุดก็คือ อย่างแรกเลยคือตัวโหมด dial พวกเนี้ยนะครับ พอ Fuji เนี่ย เป็น body อย่างเงี้ยนะครับ ที่มีโหมด dial เวลาใช้ร่วมกับเลนส์ที่เป็นเลนส์ฟูจิส่วนใหญ่ก็จะมีตัว Aperture Ring มาให้ ซึ่ง พอใช้งานจริงก็ต้องมาคอยหมุนจากตรงนี้ ไม่สามารถที่จะมาเซตที่ปุ่ม Dial อย่างนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าข้างในเมนูจะมีให้กดเลือกให้มาเซตตรงนี้ได้ก็เถอะ 2 จุดนี้นะครับ แต่เวลาใช้งานจริงเนี่ย กดไปแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับเลนส์ที่มี Aperture Ring นะครับ มี Dial Ring อยู่นี้ นะฮะ น่าจะต้องใช้กับเลนส์ที่ไม่มีนะครับ เป็นหลักกับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี่แหละ เรียกว่า อะไรนะ Speed Shutter นะครับ เวลาใช้งานก็ต้องมาหมุนกันตรงนี้ ซึ่งยุ่งยากมากสำหรับผม แล้วแข็งด้วย จะหมุนแต่ละทีแข็งด้วย นิ้วก็ต้องเข้ามา ในส่วนของ dial ในพื้นที่ร่องมันก็เล็ก เอานิ้วชี้ดันอย่างเดียวเนี่ยโอ้ ปวดมืออยู่ นะฮะต้องเกร็งทั้งนิ้วทั้งมือ อันนี้ก็เหมือนกัน ชดเชยแสง แต่ชดเชยแสงเนี่ยดีอยู่อย่างคือ มันเปลี่ยนเป็นตัว C ได้พอเปลี่ยนเป็นตัว C เนี่ยมันดันตรงนี้ได้ อันนี้ก็พอดันได้ถ้าเลือกโหมดนะถ้าเลือกเป็นโหมด Speed Shutter ก็มาตั้งที่ ปุ่ม dial หน้าหลังได้ ก็พอใช้งานได้ประมาณหนึ่งแต่ว่า ไม่คล่องเหมือน Sony Sony ปุ่มมันใหญ่ดีนะ อาจจะต้องขยับนิ้วลงมาหน่อยแต่ว่าปุ่มมันใหญ่ดีกับ จอยสติ๊กที่คิดว่าดีก็ ไม่ได้สะดวกอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้แหละ สุดท้ายที่แย่ที่สุดก็คือ Fuji ไม่มีปุ่ม Record วิดีโอแยกออกมาให้ทั้งที่ควรจะมี ทั้งที่มีปุ่ม FN ควรจะตั้งได้แต่ตั้งไม่ได้ ตั้งปุ่มไหนก็ไม่ได้ ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเวลาจะสลับมา ถ่ายวิดีโอนะครับ ผมต้อง เปิดเครื่อง ขึ้นมา เปิดเครื่องมาเสร็จ ต้องยกกล้องขึ้นมาเพื่อดู Drive Mode เสร็จแล้ว หาโหมดวิดีโอที่อยู่ล่างสุด กดโอเคเข้ามาถึงจะเริ่มถ่ายได้โดยการ กดปุ่มชัตเตอร์ แล้วเวลาจะเลิกถ่าย นะครับ จะเปลี่ยนกลับไปถ่ายรูป กดกลับมา ต้องกลับมาเลื่อนหาโหมดถ่ายรูป นะครับ กดเข้าไป ถึงจะถ่ายได้ เราต้องดูมือดูจอดู ปุ่มต่างๆ ซึ่งเสียจังหวะ เสียจังหวะมาก เสียเวลาด้วย กว่าจะได้ถ่ายสลับไปสลับมา สรุปไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายน้อยมาก มันเสียเวลาเสียจังหวะ setting อะไรต่างๆ มัน โอ้ถ้าจะเซตวิดีโอเนี่ยต้องมาเซตให้ speed shutter เป็น 50 speed shutter เป็น 100เงี้ย โอ้ตายฮะ พอกลับมาถ่ายรูป ตายฮะ speed shutter มันไม่ได้ครับ มัน จะกลับไปถ่ายหมดเองก็ต้องมาหมุนหมุนหมุน speed shutter หมุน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 อีก ขั้นตอน 3-4 ขั้นเป็นอย่างน้อยนี่โอ้ตายฮะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวินาทีทุกนาที เวลาไปต่างประเทศผมเดินเข้าเดินออก ไปสวนสาธารณะเข้าโบสถ์ออกโบสถ์เข้าร้านอาหารออกร้านอาหาร เข้าพิพิธภัณฑ์อีกโอ้ตาย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนกันทุกนาทีเนี่ยตายครับ ไม่ work ฮะ คือเป็นกล้องที่ดีนะ แต่ว่า ต้องใจเย็น พอๆกับกล้องถ่ายรูปอะ แต่ทุกก็เอากล้องฟิล์มอะพูดผิด ซึ่ง มันเป็นกล้องฟิล์มเนี่ยมัน ถ่ายวิดีโอไม่ได้อะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมในการถ่ายวิดีโอได้แต่ว่า ใช้กล้องดิจิตอลน่ะมัน ต้องถ่ายวิดีโอด้วยไง ไม่ใช่กล้องฟิล์มไง มายุคนี้แล้วก็มีวิดีโอติดไปบ้างก็ดี มันก็ได้ feel เป็นอีกอย่าง บางอย่างรูปมันแสดงออกไม่ได้ มันต้องเคลื่อนไหว มีภาพ มีเสียง ต้องมีเสียงประกอบ ต้องมี อาจจะต้อง นะ รูปมันไม่มีเสียงอะ นึกออกแต่มันไม่ได้ยินอะ เสียงก็สำคัญ นะครับ ทีนี้ กล้อง2ตัวผ่านไปก็ ทุกวันนี้ก็ยังดูกล้องอยู่ว่า จะเอา อะไรเพิ่มอีกดี ถ้ามันมีโปรแรงๆ ซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามจะกด ทั้ง Olympus ทั้ง Pana ทั้ง Sony ล่าสุดก็ Nikon Z50 มันไม่ได้กดไม่ทัน ราคาก็ยังไม่พอดี ไม่พอสักที นะครับ หรือจะไป full frame ดี ก็ยังราคาก็ยังไม่ได้ ขนาดก็ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้นะครับ จะพูดถึงกล้องตัวอื่นก็เดี๋ยว มาพูดกันต่ออีกทีแล้วกัน 20 กว่านาทีแล้ว ถือว่าอันนี้เป็นคลิปเทสแล้วกันนะครับ คร่าวๆแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะ ลงใหม่เพื่อพูดให้มัน จับใจความมีประเด็นชัดเจนกว่านี้นิดนึงนะครับการจับถือจริงๆมีตัวกริปนะแต่ผมไม่ได้ใส่มา ไม่ได้ใส่ให้ดูซึ่งจริงๆฟูจิเนี่ยต้องใส่กริป ต้องใส่ เลยอ่ะ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับอันนี้ยังดีมีตัว thumb rest แต่ว่าผมก็มีตัวนี่แหละ ใส่คล้องข้อมือมาช่วยอีกนิดนึง อันนี้ใส่ก็คือแค่ว่า ใส่ไว้แค่นี้เพื่อที่แบบอยากได้ไซส์ให้มันเล็กๆเข้าไว้นะครับ ใส่กับเลนส์ manual ให้มันเล็กเข้าไว้ แรกกะว่าจะพกออกไปข้างนอกหน่อยแต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ไปไหน ก็ยังไม่ได้แก้ไขหรือเปลี่ยนเป็นแบบอื่นยังไงก็ใส่เล็กๆไว้ก่อนนะครับ สะดวกสะดวก นะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือตัวนี่แหละไอ้ RAW converter ภายในตัวกล้องซึ่งผมชอบที่สุดของ Fuji ตั้งแต่XQ1 กล้อง compact ที่ผมเคยได้มานะครับเจ๊งแล้วเจ๊งอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกก็ยังจะชนใช้จนตอนนี้ก็เก็บเข้ากูไปแล้วนะ ไม่ได้เอามาใช้แล้วตอนนี้ก็คงใช้ไม่ได้อีกแล้วถ้าจำไม่ผิดล่าสุดก็เปิดมาแล้วก็เซ็นเซอร์ก็น่าจะพังไปแล้วนะครับ ภาพม่วงภาพเพี้ยนอะไรต่อมีอะไรไม่รู้ก็ไม่ซ่อมแล้วเปลืองตังค์นะครับ ตัวไฟล์ภาพ24ล้านนิดหนึ่งก็คือ คมกว่าชัดกว่า Dynamic Range ก็ ดีกว่า Sony แหละในความเห็นผมนะ นะหมายถึงตัว Nex 3 นะดีกว่าตัว Nex 3นั่นมันเก่ามากแล้วที่เราที่ลองเทสล่าสุดก็ Fuji ดีกว่านะครับ มันคนละยุคกันมากแล้วในขณะที่ Fuji ของเก่าเริ่มต้นนี่ก็คือ ส่วนตัวผมว่ากระจอกนะครับ พูดตรงๆก็เปิดมารุ่นแรกๆนี่กระจอกเลยสู้โซนี่เทียบไม่ติดเลยนะ แต่ในยุคนี้นะวันนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีว่า แต่ละตัวเป็นยังไงสำหรับ Fuji Sony ในยุค ในทุกๆวันนี้นะครับในรุ่นที่มัน ไปมากกว่าตัวนี้ที่ผมมีไปมากกว่า Sony ตัวที่ผมมีไปแล้วไปเยอะแล้วนะครับ โอเค คร่าวๆก็ เปิดเผาหัวกันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ